สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเข้าป่าหนาวๆค่ะ ดอกแรกแหกหมาน
สวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม
ไม้ใหม่ โอ้ยขี้ดิน เห็ดไข่ขาว
ดอกแรกครับ ดอกแรกอีหลี
ดอกที่สอง
ดอกที่สองครับ เห็ดไข่ขาว
โอ้ยเห็ดน้ำหมอกแข็งดีค่ะ มื้อนี้มาใกล้ๆพี่น้องเปลี่ยนปลา
โอ้ยดอกนี้งามพี่น้อง
ไม้ใหม่ ไม้อีหลีไม้ ในชีวิตเลยไม้นี่
เดี๋ยว เอาเก็บ
แต่ก็
ปลานี่บ่เคยมาจากเทือครับ
บ่ชิน
ได้ยินคนเว้าหมู่บ้านนี่ว่า
ก็เลยมา
เพิ่นได้เต็มตาเพิ่นว่า
ซุ่มๆ
ก็เลยลองมามึงครับ
นักบ่ฮู้ บ่องไปบ่องมาดอก มาแบบซุ่มๆหาไกลๆทาง คันฮู้จักป่านี่คือสิอันนี้อยู่ดอก
หาเดาๆไปก่อนครับปลาใหม่ปลาใดที่บ่เคยมานี่อย่าห่างรถแล้วก็อย่าห่างถนนพี่น้อง
มันมาในเด้อเจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย
ดอกนี้ก็งามครับ เห็ดไข่ขาวครับ
ปาดแข็งดี เห็ดแดงดอกแข็งๆ
เห็ดนี่ยังก็เอาไว้ก่อนนะพี่น้องช่วงนี้ นี่เด้อดอกหนึ่ง
นี่เด้นี่ นี่ที่เดียวก็
พูนข้างในมีอีกอยู่พูน
โอ้เปิด
มันออกเป็นหมู่ตัวละ
โอ้ดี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  มาในเด้อ
ก็บ่ได้คาดหวังอิหยังหลายดอกครับมื้อนี้เพราะว่ามาต่างถิ่นมาไกล ต่างอำเภอสังพะนะสำโรงทาบครับผม
สำโรง
จังหวัดสุรินทร์
อ๋อ
ฝนตกลงคือสิบ่เห็นเนาะ
โอ้ย
เปื่อยเบิดพุ่นอันพุ่นก็ปีนเผาแล้ว ดอกพุ่น เหลี่ยมตาจักน้อยพี่น้องแดดออก
อาบได้ก็เอาเบิดแหละ เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนนะครับสองดอกครับหมู่นี่
มาใกล้
พุ่นครับเห็ดไข่เขียว
อย่ามาใกล้ๆ
โอ้ยได้นั่งแล้ว
ก็ห้ามเล่นนำปลาบ่ชินห้ามเล่นห้ามหยอก
เอา เก็บครับ
โอ้ยดู
ว่าเป็นหยังดอกขึ้นอยู่กับจิตใจเฮาคิดดีก็บ่เป็นหยังพี่น้อง นะ
มันแล้ว
เห็ดแดง ดอกงามงามพี่น้อง แข็งดี เห็ดไข่ครับ
ขาแข็งแข็ง
มา พอแล้ว เห็ดห้างครับบอด ปานใด ย่างโดนเติบจังสิพ่อ
ออกจุดเถินจังสีเองเนาะ
นี่ครับ ออกเป็นแปลนนี่แหละพี่น้อง เอาเก็บภาพนิ่งแล้วครับเอาเลยมานี่ เห็นดอกงามแนวบ่ได้ดอกผมก็ได้ขอเก็บภาพนิ่งเลยอาจสิช้าจักน้อยหนึ่ง เอา เห็ดแดงกีบกับขูหอดเฮือนสิยังเป็นดอกบ่น้อนี่เนาะ
เลยใส่แดงๆมา
มันบ่ขูออกเบิดติ นี่ครับอีกดอกหนึงเห็ดไข่เขียวครับ
อันนี้มีเห็ดไข่เขียวไข่ขาว
แม่น แจ้งพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่หยัง
มื้ออื่นหยุดครับ
มื้ออื่นหยุดไปประชุม
ไป ธุระประชุมผู้ปกครองอยู่โรงเรียนครับผม แต่ก็อาจสิมา ทักทายกันอยู่ครับแต่สิบ่แม่นคลิปเก็บเห็ดนะ
แม่นอยู่
เป็นจังไดเฮ้ย
เป็นกระด้างบัดนี้
เป็นกระด้างแล้วติ
เป็นกระด้างของแท้
เอา
เดี๋ยว ไปแช่น้ำลาบ
บ่แม่นบดแล้วนะ
บ่บดแล้ว
กระด้างแล้วครับ
อันนี้เกือบบ่บดนี่
กระด้างนั่นล่ะเป็นกระด้างหมดแล้ว กระด้างก็บ่เป็นหยังครับแซ่บคือเก่า
ลาบแซ่บคือหยัง
อยู่บ้านเขาบ่ลาบเด้อเขาสุบ
ซุปจะได้
ซุปว่ะ
นี่พี่เด้
เขาเอิ้นซุปเนาะ ก็บอกไปแล้วเดี๋ยวว่าซุปใส่ผักติ๋ว
ใส่ผักติ๋ว
มันก็แล้วแต่คนมักดอก ในคอมเมนต์เพิ่นก็ว่าซุปใส่บักทั่วบักทั่วก็ซุปใส่คือกันครับคนอยู่บ้านก็ได้ เพิ่นก็เฮ็ดกินคือกัน ใส่บักแปบ
นะ
บักแปบแม่นบักแปบบ่วะแม่นบ่ก่อน
บ่ฮู้ละ
ซุปบักแปบ
โอ้ซุปบักแปบ บักแปบก็ซุปต่างหากแล้ว
ก็ซุปใส่น้ำกันนี่ว่ากับเห็ดกระด้าง
เอาเหรอ
โอ้บ่เอาดอกมัน
มันเป็นใหม่เหรอ
มันเป็นไม้แล้วครับมันแข็งโพด <laughs> แช่น้ำหมดมือยังคำนี่นั่น
เห็ดไข่เขียว
เห็ดไข่เขียวติ เธอเก็บดอกนั้นนะผมสิเก็บดอกนี้
ห่วย
<laughs> เดี๋ยวเนี่ยมาเฮ็ดหยัง
เก็บเลยเก็บ
เอาเก็บหั่น
สิเผาให้
เอาเดี๋ยวขอภาพนิ่งแน่ดอกนี้มันงาม เอา นี่
ดอกหนึ่งของเขาพอ
เอาดอกตูมครับ ใครอยู่ พอได้เล่มอยู่ครับ
กันมันยาง
แม่นหยังพอเฮ็ดอีกติ ป้านี่อาศัยยางสูเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดห่างแห้ง ต้องขยันยางอีหลีครับยางไกลเติบพุ่นละ เนื้อที่ป่าก็ประมาณ500-600ไร่นี่ล่ะใหญ่ใหญ่แน่อยู่ป่านี่
ดอกหนึ่งนอนท่า
ก็สิล่มตัวสภาพแบบนั้นแล้วใช่ไหมพี่น้องมันใกล้ๆนะ <laughs> บ่ล่มบ่เหลียดอกครับ
ถึกแม่งแกไปกิน
ทั้งแมงทั้งลมทั้งอากาศทั้งมันแห้ง ทั้งเหงาเห็ดไข่เนี่ยมันน้อยหากมันน้อย ก็ล่มเอฟล้นละ ไข่เขียวครับ งาม
มันคนมันงานก็สิพอได้เล่นอยู่เลยนี่
ตรงมันยางอีดีเด้
แล้วก็อันนี้นำไปเรื่อย
ยางเอาก็คักกับเมื่อยเด้อพี่น้อง
ๆแม่น
บ่แม่นว่าบ่เมื่อยเด้
เมื่อยแล้วเนาะยาง เห็ดแดงแตกละแหง
เห็ดแดงครับ บ่ว่าแต่เห็ดหยังละแตกเบิดล่ะครับ บ่แตกแต่เห็ดกระด้างเห็ดบดนั่นล่ะ พุ่น อันนี้บ่แตกกันแห้งๆเลยเห็ดบดนี่
ไข่ขาว
ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นครับมื้อนี้พี่น้อง ได้หน่อยเอาตามหน่อยครับ นี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ล่ะ เนาะ
พอได้อยู่
พอได้อยู่เด้พี่น้องเห็ดมื้อนี้ก็ได้ บ่แม่นขี้ร้ายเด้ มันหยังก็เป็นมุนๆจังซั่นเฮ้ย
ถอนโคนถอนอันนี้ขึ้นมากิน
เอาหนึ่ง สอง ใส่อีก
หาย
สองขาครับ บ่แม่นสองดอกเด้พี่น้อง ใส่ ห่วย เหลียวเห็นได้จังใด โอ้ เห็ดแดงพี่น้อง
เอาเบิด แข็ง
นี่ งามอยู่ครับ เห็ดแดงก็ได้
มันมีต้นไม้มันบ่สูงฟัง
ฝั่งนี้มันต้นไม้มันน้อย มันเป็นป่าเพาะ
เนาะ
โอ้ย ตูมเห็ดไข่ ตูมเห็ดไข่ขาว ดินก็แข็ง สุดยอด
โอ้ย ดอกนี่แม่
แหว่งครับ
ดอกนี้ตูมงาม
ตูมงามครับนี่ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เพิ่นว่าจักดอก
สอง
สอง สอง สาม
สอง
อู้ สามนั่น
โอ้ ดอกนั้นบ่นับ มันพอกระเทิน เอา ไข่เขียวครับ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เพื่อ อ๋อ
ไข่ขาว
อ๋อ ให้สมกับมาไกลนะ
ใส่แดดเลยเนาะ
จักดอก
สองดอก เบิ่ง เบิ่งเพิ่นออก เบิ่ง เพิ่นพยายามออก
โอ้ มันหัก
เพิ่นพยายามออก งอไป โอ้ย
เห็ดไข่ขาวครับ
โอ้ย พี่ดอกหนึ่งดอกคู่ ที่สามเป็น
โอ้ ดอกตูมเห็ดไข่ขาวพี่น้อง พี่อีกดอกหนึ่ง
ดอกนี่งามเอาแท้
งามอยู่ครับดอกนี้ อุตสาห์ย่างเอาพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆนั่นแหล้วว่าแต่อย่าแล่นพี่น้อง อันแล่นหานี่เมื่อย
ย่างเป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น ถ้าย่างก็เมื่อยแล้วเด้พี่น้องอย่าแล่นเด้อ คันบ่เชื่อพี่น้องลองแล่นมึงแล่นหาเห็ดนี่ รับรองเมื่อยแน่นอนครับ
แค่บ่เห็นเด้อ โอ้ยดอกละจ้า
แห้งแล้วครับ สองดอกครับ
อ้าวนี่ดอกหนึ่งผู้ใดอยากได้เห็ดไข่ตากแห้ง
เอาเก็บเก็บ มาไกลเด้มื้อนี้ลีลาบ่ได้เด้
แม่น อันใดเอาส่ำนั้นแหละ ดอกนี้งาม
ม่อนลิงคิงเลยพี่น้อง กลมมือลุยอยู่
ปาดพี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยว ออกซ้อนกันเลยพี่น้อง
โอ้งามคู
เอาเก็บครับเก็บ โอ้ย นี่
มัน
มาเริ่มอยู่ครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
สิใครแน่
เริ่มเข้าเหตุการณ์ปกติแล้ว
พูดแล้ว หาดีๆเด้อบางเทื่อเก็บกะ ผู้เพิ่นเบิ่งนำกล้องเพิ่นก็เห็น
นี่ ก็มีพลาดแน่ล่ะพี่น้องพลาดอยู่ซุมื้อล่ะครับ
ว่าใส่สิเหือหูเรือตา
ก็ดอกที่พลาดก็ จงไว้ถ่ายเป็นปีหน้าพุ่นละ ป่าเมื่อวานนี่ก็จักสิได้ไปอีกยามใด
มันขายกันเนาะปลาแหม เฮ็ดไข่เขียวเขาว่าปลามันขายกัน
คล้ายกันแม่นแม่นแม่น ก็มองใดก็ที่มีเห็ดไข่มันก็คล้ายๆกันหมดละว่าดินนั่น เอา
เพราะว่าปลาเห็ดไข่เขียวมันสิเป็นขี้ดินทรายเขาว่า
ครับ ป่าที่มานี่บางหม่องก็ทรายครับบางหม่องก็เป็นดินดาน ดินเหนียวบางหม่องก็ทรายปนเหนียวจังซี่นะ มีหลายรูปแบบครับป่านี่ แดดเนี่ยบดเนี่ยพี่น้อง ห่มเนี่ย
ตัดพอดีชั่วเลย อุ้ย
ไอ้เดี๋ยวจะว่ายกต่อ
นั่งขับไหวสะโพ ก็สิยกอันนี้ เดี๋ยว
ในนั่งแล้วบ่อยากลุกเด้พี่น้องนั่งในป่าเวลาหาเห็ดนี่ ดากแปะโป่งหากพุ่นนี่ มันสำบายดากดีมัน ได้เศร้าเมื่อยเนาะ อ่ะไปครับลุยกันต่อ
พอได้อยู่พอได้อยู่
กวดออกกวดออก
พอได้อยู่พอได้อยู่
มันก็พอได้อยู่พี่น้องก็คือว่านั่นน่ะมันต้องมันยางครับ <laughs> อันนี้ว่าแม่นยางนะอุ้ย
มาก
บ่อยากบอกว่ายางคักส่ำใดป่านี่ พี่อีกดอกหนึ่งใหญ่
โอ้ดาวกระจายงามๆเหลือเกิน
งามบ่ดอกงามอยู่ งามอีหลี โอ้ โอ้ย สุดยอด
อ้าว คืออยู่ตัวละตาละ มันแต่ก็ไข่อยู่เนาะนี่ มันก็พอได้อยู่
เรื่อยๆอยู่ครับเรื่อยๆอยู่ เป็นจังไดแน่เนาะแต่เพ่งสายเลาะ
ใจไม่กล้าพามวน
ได้จะไม่กล้าพามวน
ไปนำกันออด
หมานบ่ อัปเดตนำเด้ออุ้ยมีดแม่เป็นตาย้านแต่ว่า เหลี่ยมภาพเลยไหม
บ่ย่านมีดสิย่านอีหยัง วางค่อยๆ
คุณครับอีกดอกหนึ่งหวยมันเหี่ยว ได้บ่
นี่สิบ่ได้
ป๊าดตัวเหี่ยวอีหลีดิพี่น้องว่ามันเว้าเล่นนี่นั่นมึงเอาไปเนี่ยเปียง
ไม่
บ่ว่าแต่ตีนกาได้ตีนเหี่ยวคักนี่นั่น ป๊าดตัว ได้คือเก่าครับเพราะว่าเฮ็ดหน้านี่ ไข่ขาว
ติดเอฟ
โอ้ยดอกแตกที่เฮ้ย เฮ็ดค่อยๆนะ เห็นว่ามันแข็งดีก็สิเฮ็ดมัน ทั่วทิพย์ทั่วแดน
จะเสียงไหม
<laughs> แรกๆกำลังสิ ว่าสิอวยกลับเด้อพี่น้อง เลยขี่รถมาจอดอีกหม่องหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง นี่ ตูมเห็ดไข่ขาวครับ
โอ้ยตาเด็ดพอดีเป๊ะเลย อีกดอกหนึงดอกบาน โอ้ยนี่เคยย่านางตัวนี้
อย่านั่งหลายอยู่ครับบ่เอาดอก
แข็งดีค่ะ
เนาะ
เขาทาอยู่ได้ล่ะ
บ่เขาไหนแปะสิเต็มตาเลยอิหยังอิหยังอุ้ยตื่นหมดอุ้ย
อุ้ยดอกคูณงาม
ป๊าดแล่นไปฮอดไสแล้วเนาะควัน
มาเยอะขวน
เนาะ
ทั่วได้ยิบมาเด้อ มา
มันตกสารคามแล้วติปานนี้
มา
ไส
ตอนแรกแดดซองเหลือมภาพนี่
ป๊าด ขอคือเก่าครับ ขอภาพนิ่งให้เห็นขาเห็ดนะโอ้ยบ่เห็นว่ะ ตีกล้องนี่ว่ะเอากด เอาเก็บครับบัดนี้ มันยากกันย้อนหยังนี่ยากกันย้อนถ่ายรูป
พอจ้า
ป๊าดเอาดังมาใกล้ๆพี่น้องเอาดังจูจอเลยหอมบ่
หอม
เอา
เห็นบ่เห็ดเนี่ย
เห็นครับเห็น
โอ้ยขี้กระตือหอม
ฮ้องแน่แล้วใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะ
มา เฮ็ดหยัง เห็ดไข่ขาวหรือเห็ด
โอ้ยเห็ดดิน
ดิน แม่นบ่อุ้ยเห็ดดินอีหลี
เห็ดดินเห็ดดิน
ตามเถาะดอกแข็งๆไป
เตะหัวเนาะ เห็ดดินกับเห็ดไข่ขาว
<laughs> เห็ดดินกับเห็ดไข่ขาวนี่เลยที่ขากัน ขาวคือกันเด้
ครับ ว่าอยากพากดอกพี่น้อง
ที่ขากัน
อ๋ออันนี้เห็ดหยังนี่
เห็ดไข่เขียว
ดี มันเห็ดดินเห็ดข้าวแป้ง
ขา เห็ดแดงดอกนี้
งามแฮงพี่น้อง
โอ้ จังซี่แค่นี้
สุดยอดเลย
เบิ่ง สามดอก
สามดอกนะเฮ้ย
มันนอนอยู่ของมันดีๆ ยังมาตีหัวคนอยู่
โน้จับออกเนี่ยมันเคียงกล้อง
โอ้ย
โอ้ ขาใหญ่เด้อนี่
ฮากผักติ้วมน
ป๊าดโถ ทางสำโรงทาบก็มีผักติ้วเนาะ
ห่วย หม่องใดสิบ่มี ศรีเกษก็มีคือกันแหละ อุบลก็มี สารคามบ่มีบ่
มี
ห่วย
แซ่บกว่าหมู่ โอ้ย ครับ แม่นผักติ้วสารคามนี่ล่ะ
อยู่สุรินทร์บ่ได้ดอก ว่าซั่นสิมากินหยังอยู่นี่ ไม่มาก็มา
มันคือจังสองดอกแท้
ดอกเดียว
โอ้ ดอกเดียวมันแตก แตกแหง
โอ้ย มื้ออื่นสิได้คิดฮอดป่าฮอดเห็ดอยู่เด้อนี่
ก็บ่เป็นหยัง ก็พักไว้นำมันแหละ
แม่นอยู่ ได้จังค่อยเหลียวเห็น
เนาะ
อุ๊ย สองตุ่มตัวนี้
แดด ป๊าด
บ่สิพ้อมันก็บ่ยากเด้
ห่วย เห็ดมันมีเจ้าของครับคันเจ้าของมามันให้เห็นเลย
แม่น แม่นเนาะ
คันบ่แม่นเจ้าของมันนี่ย่างวนอยู่หั่น 10 รอบก็บ่เห็น
ดอกนึง คืออยู่ คืออยู่
แล้วยัง ปุ่นอีกดอกหนึ่ง
โอ้ย งามเลยจ้า
โอ้ย ดอกนี่ไหม
สวยเลยจ้า
เนาะ มันเป็นตามาอีกแต่ว่ามื้ออื่นไหม ว่ามื้ออื่น
มาทั่วมาคนเดียว บ่มีหมู่ก็เหงา ไม่ใช่ขาวแท้ๆ ลูก
แม่นครับ แม่น
คนหิวข้าวบ่คือหมู่คือกอง บ่ปล่อยให้มาคนเดียวดอก เป็นสันๆ สั่น
ๆ เออ นี่ก็เริ่มหิวแล้ว มันเที่ยงแล้วเนาะ
โอ้ย ดอกนี้ โอ้ย โอ้ย ดอกมันใหญ่ก็เลี้ยวยาก มีตูมงามๆ อยู่เนาะ
มันก็ยังมีตูมคือเก่า ออกเรื่อยๆ นั่นนะครับ แต่ว่ามันน้อยลง
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
เดี๋ยว
หยัง
เปิด
อี
อุ้ย ดอกงาม
อี
ใส่อีกดอกหนึ่งคือว่าสอง
ขวามือ
เอา เก็บเอาเลยครับ โอ้ สองดอกนี่งามแฮง คันเกิดอยู่นำกันนี่สุดยอดเลยเด้นี่ งาม เอาเก็บไปเลยครับ
ไข่เขียวไข่ขาวนี่
ใส่
นี่
ขาว
อ่ะ พอแล้วไปไหน
มา
พอแล้ว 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 ไปเฮือน
เมื่อยแล้วนะ
เมื่อยแล้ว
เหมือนบ่ายโมงแล้วติปานนี้
โอ้ ดอกนี้ก็งามแท้
เอา
ดอกสุดท้ายแล้วมั้งนี่
ดอกสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ ดอกสุดท้ายไหม อุ้ย
มา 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 มา
เอา
พอเลย นี่แหละค่ะพี่น้อง หมานอยู่ หมานเติบ
เกือบเต็มตาพุ้นละครับ
จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เมื่อยแล้ว
ไปแล้วครับพี่น้อง ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกๆท่าน ถ้าไม่มีทุกๆท่าน ก็ไม่มีพวกเราในวันนี้ ขอบคุณจากใจครับ ขอบคุณจริงๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ